สิบห้า บาทแล้วผมจะเอามาสู้กับแรงโน้มถ่วงของโลก เริ่มต้นด้วยสูงหนึ่งเซน
ไม่พังวะ
ถ้าหนึ่งเซนยังไม่พอเอาหนึ่งไม้บรรทัดสามสิบเซนเลยเลยกัน รูบิกไม่สะเทือนสักนิดเลยไม่มีท่าทีจะแตกเลย ก็ต้องลองสูงกว่านี้ละ โอเคก็คือเดี๋ยวสูงเท่าผมเลยเลยกัน
ยังไม่พังอีกเหรอเนี่ย
รูบิกนี้แข็งแรงกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยต้องเลเวลสุดท้ายแล้ว
แต่ก่อนที่ผมจะโยนลงไปนะครับผมต้องขอให้ทุกคนช่วยกด subscribe ก่อนเพราะถือว่าทำบุญให้น้องเลยกันสาม สอง หนึ่ง
เพื่อที่จะเตรียมตัวเล่นรูบิกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผมเลยซื้อรูบิกยักษ์มาซ้อมก่อน ซึ่งขนาดของมันก็คือ สิบแปดคูณสิบแปด เซน ถ้าเทียบกันแล้ว หนึ่ง ชิ้นส่วนของมันจะเทียบกับสามคูณสาม หนึ่งอัน ความรู้สึกแรกที่เล่นรูบิกอันนี้คือแบบไม่ชินเลย เพื่อจะหมุนแค่ด้านเดียวผมต้องใช้ข้อมือแบบนี้ แล้วปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมเจอเลยก็คืองานออกแบบมาไม่ค่อยดีหมุนแล้วติดติดขัดขัดๆอยู่ตลอดเลย ซึ่งถ้าเอากระดาษทรายมาขัดก็น่าจะดีขึ้นแหละแต่ผมขี้เกียจ แล้วรู้ไหมรูบิกยักษ์อันนี้ราคาเท่าไหร่ มันถูกกว่าที่ผมคิดเยอะเลย แต่ก่อนที่ผมจะบอกราคาผมต้องขอให้ทุกคนช่วยกด subscribe ก่อน เพราะตอนนี้ผมถึงหนึ่งล้าน sub ผมจะซื้อรูบิกที่ใหญ่ที่สุดในโลกมารีวิวโอเคป๊าป๊าคิดว่ารูบิกนี้ราคาเท่าไหร่
โอ
เพื่อนมิ้กกี้ทุกคนทายหลักพันกันหมดเลย
คุณภาพดีนะแต่ป๊าป๊าทายว่าสามร้อยกว่าบาท
อ๋อรู้รู้ได้ไงเนี่ย
อ้าวก็ป๊าป๊าเป็นคนซื้อเองอ่ะ
เออจริงเหรอ
<laughs>
กูก็
เฮ้ยประตูเขาจะพังเลยเนี่ยอะไร
เออ I have a very important mission for you
อะไรแกรูบิกเขาเหรอ
เออใช่
อะไรนะมินบิดมุม
ไม่ได้เป็น
มีเชื่อ
บอกแล้ว
<laughs> บิดไม่ได้จริงด้วยอะไรก็คือให้แก้ไปเลย
เออใช่
แล้วมีไม่ได้ทำอะไร
ไม่
ชั่วมีไม่ได้ทำอะไร สีมันดูแบบ
อะไรอย่าเพิ่งมา judge
เจ็บมืออะ มิน
อะไรหนูไม่ได้ยุ่ง
แต่มันแต่มันสีฟ้ามาจากไหนอะกูแก้ F L ของสีฟ้าเสร็จแล้วนะแต่เอิม
มันยังมีฟ้าอยู่เลย
โอเคโอเค
ก็
อะไร
แล้วถ้าเราก็ถึง one million sub ก็จะทำอะไร
อ๋อ ตอนนี้ถึงหนึ่งล้าน sub ได้เนี่ยกูจะซื้อรูบิกที่ใหญ่ที่สุดในโลกมารีวิว
เออใช่
ตอนเล่นน่าจะทรมานกว่าเล่นรูบิกอันนี้อีกก็ช่วยกด subscribe กันด้วยนะ เคยเป็นไหมมีรูบิกอยู่ลูกหนึ่งที่เห็นอยู่ทุกวันแต่ไม่เคยแก้ได้เลยสำหรับผมแล้วนั่นก็คือ Square One คือถ้าเป็นรูบิกปกติแล้วมันจะต้องแก้สีอย่างเดียวแต่ที่ Square One มันยากเพราะว่ามันต้องแก้สีพร้อมกับรูปทรงพร้อมกัน ซึ่งจริงๆมันมีช่วงหนึ่งอยู่ที่ผมแก้ได้แต่ตอนนี้ผ่านมานานมากแล้วผมจำสูตรไม่ได้แล้วผมก็เลยตัดสินใจที่จะลองแก้รูบิกอันนี้อีกรอบหนึ่งดู คือมันเคยมีสมุดหนึ่งอะที่ผมจดสูตรรูบิกเข้าไปนี่แหละแต่เดี๋ยวต้องหาก่อนว่ามันอยู่ไหนอ๋อ นี่ไงเจอละ คือในสมุดเนี้ยมีทุกสูตรเลยที่ผมต้องใช้ในการแก้รูบิกอันนี้คือมีแบบมีทุก step เลยเนี่ยดูตอนนู้นผมมีวาดรูปภาพด้วยแต่ทำไมมันน่าเกลียดอะไรขนาดเนี้ยโอ้โห คือตอนนี้อ่านโน้ตที่ตอนนู้นจดเอาไว้นี่คือแบบยังงงๆเลยเดี๋ยวต้องอ่านสักพักเลยเลยแต่ว่าจะเข้าใจใหม่เนี่ย
โอเคคือ step แรกได้แล้วตอนนี้มันกลายเป็นทรง cube แล้วเดี๋ยวทำต่อไปเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด subscribe กันด้วยนะครับเพราะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของคนที่ดูคลิปผมไม่ได้กด subscribe เลยก็ช่วยกดกันด้วยนะครับ โอเคตอนนี้น่าจะเป็นสูตรสุดท้ายแล้วก่อนที่รูบิกอันนี้จะเสร็จนะโอเคมาลองทำเลยดีกว่า จารี่เสร็จแล้วในที่สุดรูบิกที่ตั้งไว้ครึ่งปีก็แก้เสร็จแล้วโอ้ภูมิใจมากเลยมีวันหนึ่งผมนั่งหาซื้อรูบิกแปลกๆอยู่แล้วก็ได้เห็นรูบิกรุ่นนี้กำลังจะซื้อแต่ตอนเห็นราคาผมซื้อไม่ลงเลยมันก็แค่สามคูณสาม สามลูกที่มาติดด้วยกันอยู่ๆผมก็นึกขึ้นได้หลังจากที่เสียไป หมื่นหกพัน กับกล่องสุ่มรูบิกผมได้สามคูณสามมาเพียบเลยรู้แล้วใช่ไหมผมกำลังคิดอะไรอยู่แล้วหลังจากที่ซื้อกาวมาแล้วผมก็ได้หยิบแกนสามคูณสาม สามลูกมาต่อด้วยกัน นี่ก็คือผลลัพธ์มันจะมีด้านหนึ่งผมเลยบิดไม่ได้เนี่ยดูแปลกมากเลยแล้วหลังจากที่ต่อเสร็จแล้วก็ถึงเวลาเล่น
โอเคมาสามสองหนึ่ง อย่างแรก
แล้วระหว่างที่รอผมเล่นอยู่คลิปนี้นะครับผมจะมีแจกแกนสิบสามกติกาง่ายมากแค่กด subscribe แล้วคอมเมนต์มาว่าทำไมอยากได้รูบิกลูกนี้ในอีกสิบวันจะเลือกผู้ชนะนะครับ โอ้ยผมยอมแพ้เจ็ดนาทีสี่สิบแปดวิแค่นี้แทนที่ผมจะเสียแค่สี่ร้อยผมเสียไป หนึ่งพันห้าร้อย นี่แหละ mindset นักธุรกิจผมนั่งเลื่อน TikTok อยู่แล้วเห็นคลิปนี้ผมบอกว่าให้ส่งคลิปนี้กับคนที่ชอบ
ส่งดีบอกวะ
แล้วหลังจากที่คิดอยู่ประมาณสิบนาทีป๊าป๊าป๊าเล่นเป่ายิงฉุบหน่อยถ้าป๊าป๊าชนะส่งถ้ามิกกี้ชนะไม่ต้องส่ง
ส่งอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องรู้หรอกโอเคมาเป่ายิงฉุบ หลังจากนั้นผมก็นั่งเฝ้ามือถือแล้วหลังจากที่ผ่านมาสักพัก ตอนนี้ผมเปิดมาปุ๊บผมเห็นปุ่ม subscribe ก็ช่วยกด subscribe กันด้วยนะครับเพราะคลิปนี้ใช้เวลานานมากเลยแล้วหลังจากที่กด subscribe เสร็จ
อ๋อส่งอันนี้นี่เองพ่อก็รักลูกนะจุ๊บจุ๊บ
สอง วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถิติโลกสองคูณสองที่อยู่มามากกว่า หก ปีได้ถูกทำลายแล้ว ชื่อของเขาก็คือกวานโบแวง แล้วเขาได้สถิติโลกโดยแก้รูบิกสองคูณสองใน ศูนย์จุดสี่เจ็ด วิ ซึ่งเวลานี้เป็นเวลาที่เร็วมากเพราะคนปกติจะเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ วิ ผมก็เลยอยากลองดูว่าถ้าผมคนที่ไม่ได้ฝึกสองคูณสองเลย จะสามารถทำลายสถิติโลกได้ไหม Scramble ตามนี้เลยครับ นี่จะเป็นรอบแรกและรอบสุดท้ายที่ผมจะได้ลอง Scramble อันนี้ ขอแสดงความเสียใจรูบิกสองคูณสองที่คลิปก่อนผมทำสกปรกแล้วเอาไปใส่ในเครื่องซักผ้าน้องได้จากเราไปแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาทำความสะอาดแกนสิบสามตั้งแต่ได้มาสามเดือนที่แล้วผมยังไม่เคยทำความสะอาดสักรอบเลยอย่างแรกเลยก็คือแกะรูบิกออกมาก่อน ระหว่างที่รอผมแกะรูบิกอยู่นะครับก็ช่วยกด subscribe กันด้วยเพราะความฝันล้าน sub ของผมใกล้มาจริงแล้วต่อไปก็เอาผ้าที่สะอาดเอาไปเช็ดทุกชิ้นส่วนเหมือนชิ้นเนี้ยสกปรกมากเลยสุดท้ายจะเอาไปแช่น้ำก็ได้แต่ผมขี้เกียจ step สุดท้ายก็คือประกอบให้เหมือนเดิมวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มกราคมนี้จะมีการแข่งขันรูบิกซึ่งผมสมัครเรียบร้อยแล้วสำหรับครั้งนี้ผมตั้งใจฝึกสองคูณสองเป็นพิเศษยังจำได้ว่ารอบก่อนที่ผมไปแข่งผมเฉลี่ย สี่ถึงห้า วิผมก็คิดหาวิธีที่ทำให้เล่นเร็วขึ้นคิดมาชาติหนึ่งอ๋อถามที่หนึ่งของประเทศดีกว่าคือต้องเข้าใจว่าพี่เขาเก่งมากๆคือแบบชนะทุกรอบไม่เหลือให้ใครมั่งเลยหลังจากที่ปรึกษาพี่เขาแล้วผ่านมาไม่กี่วันผมก็มีโอกาสทำลายสถิติตัวเองเพราะผมเจอ Scramble อันนี้ผมรู้ทันทีเลยว่าหมุนแค่สี่รอบก็จะแก้รูบิกเสร็จ แล้วในที่สุดผมก็แก้รูบิกได้ภายในหนึ่งวิ แสดงความเสียใจรูบิกสองคูณสองที่คลิปก่อนผมทำสกปรกแล้วเอาไปใส่ในเครื่องซักผ้าน้องได้จากเราไปแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาทำความสะอาดแกนสิบสามตั้งแต่ได้มาสามเดือนที่แล้วผมยังไม่เคยทำความสะอาดสักรอบเลยอย่างแรกเลยก็คือแกะรูบิกออกมาก่อน ระหว่างที่รอผมแกะรูบิกอยู่นะครับก็ช่วยกด subscribe กันด้วยเพราะความฝันล้าน sub ของผมใกล้มาจริงแล้วต่อไปก็เอาผ้าที่สะอาดเอาไปเช็ดทุกชิ้นส่วนเหมือนชิ้นเนี้ยสกปรกมากเลยสุดท้ายจะเอาไปแช่น้ำก็ได้แต่ผมขี้เกียจ step สุดท้ายก็คือประกอบให้เหมือนเดิม
นี่ก็คือแกนสิบสามซึ่งรูบิกนี้มีแม่เหล็กแต่ผมอยากรู้ว่าถ้ารูบิกที่ไม่มีแม่เหล็กมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันความแตกต่างที่เห็นชัดเลยระหว่างรูบิกไม่มีแม่เหล็กกับรูบิกมีแม่เหล็กก็คือหลังจากที่หมุนมั่วเสร็จ มันก็จะดูแบบไม่เข้าล็อกแบบนี้แต่ถ้ารูบิกที่มีแม่เหล็กนะครับหลังจากหมุนมั่วเสร็จมันจะเข้าล็อกตลอดแล้วปกติแล้วผมก็จะเฉลี่ยสิบวิตอนแก้รูบิกที่มีแม่เหล็กผมก็เลยอยากรู้ว่าถ้าผมเล่นรูบิกลูกนี้ผมจะได้กี่วิเดี๋ยวมาดูกันโอเคอย่างแรกเลยก็คือต้องหมุนมั่วก่อน โอเคก็คือหลังจากหมุนมั่วเสร็จผมก็จะให้เวลาตัวเองดูรูบิกแป๊บนึงนะโอเค โอเคสามสองหนึ่ง โอเคสังเกตได้เลยว่าไม่ค่อยชินกับรูบิก ไม่มีแม่เหล็ก สูตรจบ สิบเอ็ดจุดหก
ผมเพิ่งหมุนรูบิกไปหนึ่งรอบแล้วในอีกเจ็ดวันข้างหน้าทุกคอมเมนต์ผมจะหมุนเพิ่มหนึ่งรอบทุกไลค์เพิ่มสองรอบและทุก subscribe จะเพิ่มสามรอบปกติแล้วผมจะสามารถหมุนรูบิกได้สิบรอบต่อวินาทีแต่ถ้าสมมติมีคนกด subscribe หมื่น คนทุก subscribe ก็จะเท่ากับสามรอบแสดงว่าผมต้องหมุนรูบิกมากกว่า สามหมื่น รอบแล้วนี่ยังไม่ได้รวมไลค์กับคอมเมนต์นะเดี๋ยวมาดูว่าภายในเจ็ดวันผมจะต้องหมุนกี่รอบเมื่อสิบวันที่แล้วผมได้ทำวิดีโอจะแจกแกนสิบสามพอถึงวันนี้มีคนดูมากกว่า สองจุดเจ็ด ล้านวิวและมีคนเข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า สองหมื่น คนมันเกินจากที่ผมคิดไว้เยอะเลยแต่ก่อนที่หาผู้โชคดีนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับถ้าไม่อยากพลาดอะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกด subscribe กันนะครับโอเคไปหาผู้โชคดีกันเลยโอเคอย่างแรกเลยก็คือคลิปนี้คนเข้าร่วมกิจกรรมเกิน สองหมื่น กว่าคน copy link แล้วก็ใส่เข้าไปในเว็บไซต์นะครับ แบบนี้ สาม สอง หนึ่ง ผู้ชนะนะครับก็คือ ขอไม่อ่านชื่อนะครับเพราะกลัวอ่านผิดแต่ยินดีด้วยนะครับวิธีรับรางวัลอยู่ในคอมเมนต์นะครับ